สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยอ้าวพบกันก่อนวันหวยออกหนึ่งวันนะวันที่เท่าไหร่วันนี้16 มกราคม 2569นะ วันนี้เอาทีเด็ดวันสุดท้ายมาฝากนะก่อนวันหวยออกหนึ่งวัน ไปเจอหลวงพ่อนะหลวงพ่อนิรนาม ชื่อว่าหลวงพ่อนิรนามนะก็แปลว่าหลวงพ่อที่ไม่อยากเอ่ยชื่อนะ ท่านเป็น อดีตท่านเป็นหมอลำมาก่อนท่านชอบสวดนะสวดมนต์ทั้งวันทั้งคืนเลยนะ สวดล้างทุกข์ล้างสุข รับโชคชะตาให้ผู้คนสวด ทุกบทเลยนะ ผมไปเจอแล้วยังอัศจรรย์ใจเลยนะ พอสวดมากๆเข้าเทวดาก็เข้ามาติดตาม ดูแลคุ้มครองรักษาท่านนะ คือหมายความว่าเทวดาเนี่ย ติดตามท่านเป็นพันเลยนะ เทวดาองค์ที่ ชอบบอกโชคลาภตามที่ท่านขอนะ ไม่ว่าเป็นโลกทิพย์ฝ่ายกุมารฝ่ายเทพฝ่ายเทวดาฝ่ายอะไรเนี่ย เขาก็มาให้ ตัวเลขโชคลาภแก่ชาวมนุษย์ที่ไปให้ ที่แต่งเครื่อง สักการะบูชาไว้ให้ท่านสวดให้อะนะ นู่นท่านหนีมาจากราชบุรีเอ้ยนู่นสระบุรีนู่นนะ ไปอยู่โน่น โดนเจ้ามืออุ้มหนี มาอยู่ไหนนะ ก็ มาอยู่ดอนเนี่ยแถวหนองแสงนะ อยู่ไม่ได้นะเพราะว่า ตัวเลขมันเข้าต่องวด ตอนนี้มาอยู่ที่อำเภอเพ็ญนะ เพื่อนแจ้งข่าวมาให้ทราบไปดูแล้วไม่กล้าถ่ายคลิปท่านลงนะ วันนี้จะบอกเฉยๆเล่าให้ฟังเฉยๆพูดง่ายๆแต่ตัวเลขได้มาไหมได้มาแล้วนะตามชม นะไม่ต้องลีลานะ จะหมดเวลาซะก่อน เดี๋ยวผมปรับช่องแป๊บเดียวนะปรับกล้องแป๊บเดียว ปรับเสร็จก็ปั๊บหันลงนะ ชี้ปั๊บเห็นหรือเปล่า นี่เอากันจะๆเลยนะเอาอย่างนี้เลยให้เห็นให้เห็น อะไรมันบางๆตัวนี้เองนะ งวดที่แล้วท่านก็ให้มานะงวดที่แล้ววันที่16นะนี่นะ งวดที่แล้ว วันที่1นะ8895นี่ก็ถูกนะแต่ว่า ทวนให้ดูงวดเดียวนะให้60กับ52ไอ้ คน ที่ไป เอามาเขาก็ว่าเอ้ย52มันออกบ่อยจังนะ52บนแล้วมา52ล่าง งวดนี้ถ้า5ออก52อีกคงไม่ใช่นะ ก็เหลือ60ตัวเดียวที่เขาตัดสินใจนะ เขาก็ จัดการตัวนี้เลยนะ นกรู้นะ60แล้วก็06นะผลปรากฏว่า เข้าที่06นะ706ก็เข้าทางนะ บางคนก็ได้ 50,000 60,000นะบางคนก็ได้แสน บางคนก็ได้300,000บางคนก็400,000 500,000คนที่เยอะที่สุด เป็นล้านก็มีนะได้ยินข่าวว่าคนที่ติดตามท่านมาแต่ทาง ฝั่งโน้นนะฝั่งน้องแสงอะไรนะ ได้กันเป็นล้านนะฮะเจ้ามือถล่มทลายนะเอางวดนี้ให้มาแล้วนะ706ให้มาแล้ว ให้มาตัวไหนล่ะ ให้มาตัวนี้นะ967 967แปลงไหม ก็ต้องแปลงนะตัวเด่นใต้ตัวนี้นะ967ก็ต้องแปลงเป็นที่697 976 769พอแค่นี้มันยาวไม่เขียนนะ แล้วให้ตัวกันมาที่87กับ09นะเป็นปัญหาละสินะ ตัวนี้ก็ต้องแปลงอีกนะ87เรามาแทน6ลองดูนะ987แล้วก็ให้09มานะ แปลงไหมแปลงไหม09ถ้าอยากจะแปลงก็709ลองดูนะ609แค่นี้แหละนะอย่าแปลงเยอะสี่หางมองเห็นกันไหมนะ เรามาดู คลิปจริงๆที่ท่านให้มา967นะ697แปลงนะกัน87กับ09 987 9 697 987นี่ตัวแปลงมันนะแปลงจากตัวนี้นะ67ก็เป็น87ถ้าตัวตรงกับตัวนี้นะตรงๆ เขียนไว้ซะหน่อยตรงนะ ตัวเด่นตัวเด่นตัวเด่น ตัวเด่นตัวเด่นตัวเด่นนะอ้าว ถ้าเลขชุดนี้เข้าก็ตามกันต่อนะ ถ้าไม่เข้าก็จะตามต่อเหมือนเดิมนะ เพราะว่าประวัติ เข้ามายาวนานนะทำเงินเข้ากระเป๋าแก่พี่น้องเนี่ย เป็นหลายล้านนะ เรามาดู ว่า เลขของเรามีไหมนะ67ตัวนี้ไม่มี ตัวนี้มี9779นะนี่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  นี่ มุมนี้นะนี่เห็นไหม เลขคำนวณ ชนกันอยู่นะ897มีนะนี่697มีอ้าวชนกันแล้วเลขคำนวณนะนี่297 697มีนะชนกันอยู่นะ ที่คำนวณไว้นะ นี่มีแล้ว697นะ กับ779 879 673นี่มี9779นะ ที่เด่นนะ9จับ9นะเห็นไหม9012อ่ะ วันนี้มีไหมมีนะ97มีนะเห็นไหม779 879 579 379หน่วย6ตัวนะ6 7 2 3 8 9ติดนะรับรองติดตัวหนึ่ง2 7 9 7 2 9 9 2 7อ้าว2 7 9 6ก็มีนะ แผ่นนี้มีไหมคำนวณไว้แล้วนะ เลขมาครบนะ8 6 9 7มีนะนี่9 7 9 6 8 7อ้าววงกลมให้ด้วยมี2ตัวเลยนะ9 7 8 7 6 9 7 8 9 7นะ อ่ะ6 9 7เอาหน้านี้นะ97มีนะนี่97 93 17 13หลักร้อย8 2 4 6เอาอะไร68ด้วย เอา6 9 7มีนะหลักร้อย หน้านี้ก็มีนะ97ชนกัน หน้านี้มีไหม มี97ตัวแรกเลยนะนี่เห็นไหม97แต่67นี่67 6มาตรงนี้อ่ะกันไว้ได้นะ ดูแผ่นนี้แผ่นนี้ แผ่นนี้มี1737 62 82 84นะ ดูแผ่นนี้เดินหน้า4แต้มถอยหลัง4แต้มมีตัวไหน มีแต่17นะ09มีนะนี่ไม่ได้วงให้09มีนะ09 06 17 27 28 18 39อ่ะ จะเข้าตัวไหนดูตัวเลขนี้ เลขติด6ตัวนะ ไม่มี97นะ ดูตัวนี้ หมดไปแล้วนะ ก็คืนมาหน้าเดิมนะ งวดนี้ทวนกันหน่อยนะเด่น967กัน87 09 697 976 987 709ถือว่าเลขงวดนี้ชนกันที่ เยอะที่สุดนะ ชนกันที่97นะ79นี่ชนมากที่สุดเลย จะมาได้ไหม697 679หรือจะมาที่967ตรงๆนะ หรือจะมาที่987นะก็ให้ตัวกันมาที่87กับ09นะนี่นะ87กับ09ตัวนี้นะนี่นะโอเค ให้ดูแค่นี้แหละนะฮะหมดเวลา ใครชอบตัวเลขหลวงพ่อก็จัดไป ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรผ่านนะ ของไม่แน่ไม่นอน เวลาถูกก็ปั้ง นะแม่นยำเวลาไม่ถูกก็ พิ้ว สุยนิดเดียวไปซะอย่างนั้น ไปแล้วไปแล้วหมดเวลานะ11 นาที 39 41 42ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว